สวัสดีครับพวกผมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
สวัสดีครับ
1 กลุ่ม4ประจำวัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับชั้นบรรยากาศกันนะครับ โดยชั้นบรรยากาศนั้นมีความสำคัญต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก และก็พืชและก็สัตว์นะครับ โอเคครับ เราจะไปดูชั้นบรรยากาศชั้นแรกกันนะครับ ไปกันเลย ที่ 1 ชั้นโทรโพสเฟียร์เป็นชั้นที่อยู่ใกล้ผิวโลกมากที่สุด อยู่ห่างประมาณ 0-10 กิโลเมตร โดยชั้นโทรโพสเฟียร์นั้นเป็นชั้นที่มีอากาศหนาแน่นมาก และมีประชากรอาศัยอยู่ ชั้นโทรโพสเฟียร์นั้นมีองค์ประกอบส่วนมากเป็นไอน้ำและมีมวลประมาณ 80% ชั้นโทรโพสเฟียร์นั้นมีปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศมากที่สุด เช่น ฝน ลม พายุ หมอก เป็นต้นครับ ชั้นสตราโตสเฟียร์ ชั้นสตราโตสเฟียร์นั้นถัดจากชั้นโทรโพสเฟียร์ และชั้นสตราโตสเฟียร์มีระยะห่างจากพื้นดินประมาณ 10-50 กิโลเมตร ชั้นสตราโตสเฟียร์นั้นมีอากาศที่สงบมาก และเครื่องบินบินผ่านอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากว่าเป็นที่ที่อากาศไม่ค่อยแปรปรวน ชั้นสตราโตสเฟียร์นั้นมีสิ่งที่เด่นๆเลยคือชั้นโอโซน ชั้นโอโซนนั้นมีประโยชน์กับโลกมาก ชั้นโอโซนป้องกันแสง UV ที่ตกกระทบจากดวงอาทิตย์มาสู่โลก
ชั้นที่ 3 ชั้นมีโซสเฟียร์ เป็นชั้นที่ถัดจากชั้นสตราโตสเฟียร์ ห่างจากพื้นดินประมาณ 50-85 กิโลเมตร และชั้นมีโซสเฟียร์ เป็นชั้นที่มีอากาศเบาบางมาก ดาวตกส่วนใหญ่ที่ตกลงมาในชั้นนี้จะถูกเผาไหม้ในทันที และชั้นมีโซสเฟียร์ก่อให้เกิดเมฆเรืองแสงครับ
ที่สี่ชั้นเทอร์โมสเฟียร์อยู่สูงจากโลกประมาณ 85 ถึง 600 กิโลเมตร อุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นที่อยู่ของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS และเป็นจุดที่เกิดปรากฏการณ์แสงเหนือหรือแสงใต้ และแสงออโรราขอบคุณครับ
ชั้นที่ 5 ชั้นเอกโทสเฟียร์ เป็นชั้นที่อยู่นอกที่สุดจากชั้นอวกาศ สูงจาก 600 กิโลเมตรขึ้นไป มีอากาศเบาบางมาก เป็นชั้นที่มีดาวเทียมโคจรอยู่รอบโลก
ผมเด็กชายทัศพงศ์ ตั้งกิติวัฒน์ชั้นม.1/5 เลขที่ 2 ครับ
ผมเด็กชายภาคบุญชื่นม.1/5 เลขที่ 5 ครับ
ผมเด็กชายยศพล หลอธราประเสริฐ ชั้นม.1/15 เลขที่ 3 ครับ
ผมชื่อเด็กชายรบ้านหนูเตอร์ 1/15 เลขที่ 4ครับ
ผม
ผมเด็กชายยศพล เหล่าธราประเสริฐเลขที่3ม.1/15ครับ
ผมชื่อเดชา
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็
ผมเด็กชายยศพล เหล่าธราประเสริฐ ชั้นม.1/15เลขที่3ครับ
ผมเด็กชายรบนุ
บับเบิ้ลฉันถามเธอคำหนึ่งได้มะ
อะไรเหรอ
เต็มมะ